สวัสดีจ้ะทุกคน ป้าพาทุกคนมา ปักชำต้นไม้ ทำเองค่ะทุกคน ทำง่ายๆ จะเป็นดอกไม้ต้นไม้อะไร ป้าลองหัดทำ ติดบ้างไม่ติดบ้าง ทำไปทำมาก็ทำได้ และเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขามากมาย เพราะเราชอบปลูกต้นไม้ ซื้อเขามันก็หลายตังค์อยู่เนาะ เปลืองตังค์เปล่าๆ เราทำเองได้ ป้าก็เริ่มทำ พอใกล้ๆจะถึงหน้าโอเทิมป้าก็จะเสียบยอดเขา แล้วพอถึงหน้าสปริงปีหน้าต้นไหนที่ว่าไม่หนาวตายป้าก็จะเอามาใส่กระถางใหม่ ทำไปอย่างนี้เพลินดีค่ะทุกคน หรือไม่บางต้นไม้บางชนิดป้าชอบป้าก็จะไปซื้อมาต้นหนึ่งแล้วป้าก็จะมาตัดยอดมัน แล้วก็ชำแล้วพอมันแตกยอดมาใหม่เยอะๆเราก็ทำอีกเหมือนเดิม มันก็ได้ผลอยู่ทุกคน อันนี้เป็นต้นต้องโอ ต้นต้องโอนี่เขาจะเกิดง่ายทุกคน ถึงปีดอกเขาร่วง เขาก็จะขึ้นมาป้าก็ถอนมาใส่กระถาง ปีนี้ทำไว้แค่20กระถาง ป้าก็เอาไปขาย ขายเสร็จป้าก็ไปเดินซื้อของเขามาอีก มันเหมือนกับการแลกเปลี่ยนกันทุกคน แล้วก็จะไปคุยกันต้นไม้ฉันมีอย่างงู้น ต้นไม้ฉันมีอย่างนี้ บางทีก็เอามาแบ่งกัน ตอนแรกเลยอ่ะ เราคิดว่ามันหายากต้นไม้เราต้องซื้อเข้ามาปลูก ต้องซื้อต้นเล็กเข้ามาปลูก มันไม่ใช่ทุกคนไปยืนมองอยู่หลังบ้าน เอาอันนั้นก็ปลูกได้ อันนี้ก็ปลูกได้ ป้าก็เลยลองใช้วิธีไม่ซื้อ หรือว่าถ้าเราไม่มีอยู่ในสวนเราค่อยไปซื้อเขา เราก็จะหาของที่มันอยู่ใกล้มือ เอามาปลูก เพื่อนๆลองทำดูนะ มันเพลินดี ป้าจะหนักไปทางดอกไม้ จะชอบดอกไม้ชอบผัก ตอนนี้ก็มีต้นหอม ต้นหอมป้าเนี่ยต้นโตมากเลยทุกคน ป้าจำไม่ได้ว่าป้าไปได้ต้นพันธุ์มันมาจากไหน ป้ารู้สึกว่าป้าจะซื้อจากร้านที่เราซื้อมาทำกับข้าว แล้วป้าก็ตัดต้นมัน เอาไปปลูกที่มันติดรากอะทุกคน เราก็ตัดรากมันออกแล้วเราก็ไปแช่น้ำพอรากมันแตกออกมา เราไปปลูก ตอนนี้ป้าก็ ตอนนี้มีเยอะแล้วทุกคน ทำอย่างนี้ก็มีความสุข ใช้เวลาชั่วโมงสองชั่วโมงก็หายไป ลุงก็ซื้อดิน หอบเข้าบ้านให้แป๊บเดียวก็หมด แป๊บเดียวก็หมด ลุงแกก็คงจะหมดใจกับป้าเหมือนกันเนี่ย เพราะดินในสวนป้ามันปลูกหญ้าหมดแล้วทุกคนมันไม่ค่อยมีดินว่าง เหลือที่ไว้ปลูกผัก นิดเดียวเอง ป้าก็ปีไหนเบื่อผักนี่ก็ขุดออกแล้วก็ป้าก็ปลูกอันใหม่ อยู่งี้แหละ ลุงบอกเราต้อง ลูกๆย้ายออกไปหมดแล้วเราต้องซื้อบ้าน ไปหาซื้อที่มันมีแบบเล็กลงมา ป้าก็บอกขอซื้อที่มันมีสวนด้วยนะ ป้าชอบทำสวน จะเล็กลงมาก็ไม่เป็นไร ก็ว่ากันไปเนาะทุกคนเนาะ ไปบ้านลูกเขยเขาก็บอกว่า มันมีกระถางว่างๆอยู่แม่เอาไหมแม่เอาฉันจะเอาไปวางไว้ทิ้งไว้ เราก็ขนมาก็มาปลูกต้นไม้ ใส่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยทุกคน เพราะว่าเขาซื้อบ้านใหม่แล้วเขา เอกระถางใหญ่ๆอะทุกคน เดี๋ยววันหลังป้าถ่ายมาให้ดู ยกสองคนก็ไม่ไหวอะ มันใหญ่มาก แต่ลูกเขยเขาชอบดอกไม้แต่เขาไม่ได้ชอบแบบจุกจิกเหมือนเรา คือเขาชอบแบบปลูกทีเดียวไปเลย ปลูกไปทีเดียวแล้วก็อยู่นานๆอย่างป้าเนี่ย ป้าปลูกต้นไม้อายุสั้นมั่งยาวมั่ง เอาใบไม้รองก้นมันก่อน แล้วเราใส่ดินมันถึงไม่หก ต้นไม้ที่ป้าปลูกเนี่ยมันจะทน ถึงหน้าหนาวเนี่ยใบเขาจะยุบออกไปหมดเลยนะทุกคน แต่เขาก็กลับมาอีก พอหมดหน้าหนาวเขากลับมา มีความสุขมากทุกคน ได้ทำอย่างนี้ป้าอยู่ได้ทั้งวัน เหนื่อยป้าก็เข้ามานั่งดื่มกาแฟข้างใน สาวน้อยหมวกเป็ด <laughs> ลุงแกขำ เธอชอบใส่หมวกแบบนี้ใส่แบบนี้มันไม่เจ็บหัวดีทุกคน โชคดีอย่างหนึ่งคือต่างประเทศนะเราแต่งตัวยังไงไม่ค่อยมีใครมาสนใจเราหรอก ชอบยังไงป้าก็ ทำไป แต่งตัวอย่างงามเลยมานั่งทำสวนเนาะ โอเคค่ะทุกคนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจ ให้ป้า ให้คนบ้าๆบอๆกับต้นไม้นี่แหละค่ะ ขอบคุณที่ ยังไม่ลืมเนาะไม่ได้ทำมาตั้ง 4-5 เดือน กลับมาเพื่อนๆก็ ยังมีบางคนยังจำป้าได้อยู่ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง ร่ำรวยสุขศักดิ์ศรีมีสุขนะทุกคน รักทุกคน